ครับใน EP ที่ 1 นี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องท่านั่งในการเป่าขลุ่ยนะครับ แล้วก็การจับขลุ่ยนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยมีนายแบบสุดหล่อมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แต่หล่อสู้พ่อไม่ได้ ครับสำหรับการเป่าขลุ่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราจะยืนเป่าก็ได้ จะนั่งเป่าก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้ นั่งพับเพียบก็ได้นะครับ แต่ที่ผมแนะนำเนี่ยคืออยากให้นั่งพับเพียบ เพราะอะไรเพราะอะไร การนั่งพับเพียบเนี่ย หลังมันจะตรงโดยอัตโนมัติเลย หลังจะตรงโดยอัตโนมัติ ถ้านั่งขัดสมาธิเนี่ย นั่งได้ แต่ ถ้าขัดสมาธิแล้วยืดหลังตรงเมื่อยแน่นอน นั่งนานๆเมื่อยแน่นอน ถ้าเรานั่งหลังค่อม นั่งหลังค่อมเปรียบ ทางเดินหายใจนะครับ เปรียบเหมือนสายยางเนี่ย ถ้าสายยางเราไปหัก น้ำที่เดินอยู่ในสายยางเนี่ย มันก็ไหลไม่สะดวกใช่ไหมฮะ เหมือนทางเดินหายใจเราเนี่ย ลมที่เข้ามาแล้วออกไปเนี่ย ถ้าสมมุติไปงอไปพับซะ มันก็ ไหลไม่สะดวกเดินไม่สะดวกนะครับ ผมก็อยากจะให้ นั่งพับเพียบดีกว่า นะนั่งพับเพียบดีกว่า เราพูดถึงท่านั่งกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงการจับขลุ่ย นะครับ การจับขลุ่ยเดี๋ยวลองให้ ลูกชายผมสาธิตนะครับลองยกมาลกแตะปาก นะครับ สังเกตนะครับ สังเกต จับให้ตรงนะครับ ให้นิ้วเรียงให้ตรง ให้นิ้วเรียงให้ตรง ให้ปิดรูให้สนิทนะครับ แขน ไม่กางออกหรือบีบเข้าไปนะครับ ให้อยู่ ให้พอดีนั่งสบายๆเลยเอาง่ายๆนั่งสบายๆนิ้วสังเกตนะครับ ดูทุกนิ้วนะครับ ทุกนิ้ว ปิดที่รูหมด มันจะมีนิ้วหนึ่ง ที่มันไม่ปิดรูไม่มีรูที่ปิดคือนิ้วก้อย นี่นะครับ นิ้วก้อยที่เราเห็นนี่นะ เราต้องแนบไปด้วย เพื่ออะไรเราจะได้ประคองขลุ่ยนะครับ ประคองขลุ่ย สังเกตจากท่านั่งจากการจับนะครับ นิ้วก้อยนะครับ มือบนนะฮะต้องแนบสนิท กับเราขลุ่ยไว้นะฮะประคองเราขลุ่ยไว้